และอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาแหล่ในหัวข้อวันแม่ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้ขอบคุณครับ ที่มีฉันนั้นเพราะมีพ่อและแม่รักบริสุทธิ์แท้ แม่ของฉันเฝ้าเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ในปัจจุบัน พระคุณท่าน มากล้นสุดคน นา สัญชาตญาณความเป็นแม่เพียงแค่รู้ ว่ามีผู้เกิดในครรภ์ นั้นจริงหนอ แสนยินดีปรีดาน้ำตาคลอ พะเนาพะนอประคองคันบ้างหวั่นใจ กลัวว่าบุตรในครรภ์นั้น จะอดอาหาร รสเลิศดีมีที่ไหน จะถูกแพงซื้อหา ด้วยตั้งใจ บำรุงให้บุตรในครรภ์นั้นแข็งแรงเคยดื่มกินอาหารด้านรสชาติจำต้องขัดขืนใจ กลัวตัวแสลงกลัวว่าจะมีพิษผิดสำแดง ทุกหน แห่งงดไป ไม่นำพา ฝากกันโรงพยาบาลใด ไปเป็นนิจ สบายจิตหมออำนวยช่วยปรึกษา จวบถึงวันบุตรน้อยรอดคลอดออกมา บุตรรองจากความเจ็บหายให้ยินดี แก้วตาแม่ดวงใจแม่ ลูกของ แม่ ย ลูกของแม่ท่านดูแล แต่วันนั้นถึงวันนี้ ล่วงเลยวันเวลามาหลายปี แต่แม่นี้มีใจผูกพัน ขอจบร้อนตอนวันแม่ เพียงแค่นี้ ขอจบร้อนตอนวันแม่ เพียงแค่นี้ท่านอย่ามีความทุกข์ให้สุขล้น นึกถึงคุณผู้ให้เกิด กำเนิดตน ผมเป็นคน กระตัญญู รู้คุณเธอ